สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ 555 กับมื้อนี้เฮาสิมากับ G4 เนาะ เฮาสิเอาพา G4 มาตีตะขาบรุ่นพี่ โดยเพิ่มพลังไป 80% เพิ่มกระหน่ำไป 80% จัดเอา G4 ลง G4 ลงไป เอาทัดยืนหลัง G4 ยืนหลัง คันสิให้มันถืกก็ต้องเอาโซนิกยืนหน้าเนาะ แล้วก็เอาหน้ากากหวานยืนกลาง ให้ยืนขอบก็ได้ เพราะว่ามีโล่โซนิกกันดาเมจได้อยู่ มา เอามาเบิ่งกันว่าเฮาสิได้ส่ำใด เปิดมาโซนิกฝังสีเงา ชูเข้าไป 4 ล้าน 2 ทัดไลอันติไป 1 ล้าน ระเบิดพลังไปอีก 250,000 สับไปอีก 2 ล้าน 3 ชู ทัดไลอันติ อุ้มล้าน 5 ระเบิดสนามพลังไป 200,000 โอ้ เบิ่ง G4 ข่อยบดขยี้ ติดบดขยี้ไป ทัดไลอันติมา ชูตูม 300,000 มาแล้ว หน้ากากหวานติดกระดูกหักไปอีกบัดนี้ สวย ตีธรรมดาไปแล้ว บ่มี ทัด G4 อันติไปอีกเทื่อนึง ระเบิดสนาม เผาไหม้เนาะ ระเบิดสนามพลังซั่น เผาไหม้ เบิ่งเด้อเม็ดเจม <laughs> เบิ่งเม็ดเจมไอ้นี่ข่อย โซนิก ทัด แล้วก็ G4 <laughs> จนวินพู้นแหล้ว มันก็สิเป็นจั่งซี้แหล้วไปเรื่อยๆ วนลูปไป ชูเข้าไป โชว์เข้าไปอีก เดี๋ยวเราก็สิมาเบิ่งเรื่อยๆ ว่ามันสิได้บ่ พลังมันสิเพิ่มขึ้นเด้ แต่มันก็เพิ่มขึ้นอยู่เด้หั่น ขึ้นมา ชูเข้าไป แล้วมาเม็ดเจม G4 ว่าแม่นคอม้าเนาะ <laughs> บ่แม่นใส่คออัศวินจักรกลเนาะ เซิร์ฟใหม่โกงเด้ G4 คันเอานั่นมาคู่กันก็แฮ่งคัก เอาแทงท็อปมังสวิรัตินะ ไอ้หนุ่มเสื้อกล้ามสีแดง ระดับ SR นั่นน่ะ แฮ่งแจ๋วเลย แฮ่งเต็มเลยล่ะ คันเอาลงทีมนะ ตัวหั้น เอามาเพิ่มอันนี้ เอาเพิ่มเม็ดเจมให้ทีม โซนิกฝังสีเงา สับไป ชูตูม ชู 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 เข้าไป เรียบร้อย สับอีก 2 ล้าน 6 ทัด อันติ ชูตูม ล้าน 9 สนามพลังไปอีก 600,000 มา G4 บัดนี้ ชู ตาเลเซอร์ตูม ล้าน 7 เบาขนาด G4 ข่อย <laughs> ไป เฮาก็สิรีเพิ่มความเร็วไปเลย จบอันนี้ไป ชู รอบที่ 4 มา นี่ติดกระดูกหัก บดขยี้ รอบนี้ได้บดขยี้ละ ชุบ ตูม เพราะว่ามันอัลติไปสองรอบติด บ่ได้ติดบดขยี้เนาะ ไป ชุบ โซนิกฝังสีเงา ทัดไล่อัลติไปอีก ชูเข้าไป ยังดีอยู่ที่ติดกระดูกหัก ติดอยู่บ่นะ กระดูกหักนะ เออ ติดอยู่เว้ย สับไปอีก ชูเข้าไป ทัดไล่ ทัดอัลติมา ตูมเข้าไป ฟูบุกิระเบิดสนามพลัง ตูม G4 ตีธรรมดา <laughs> ติดบดขยี้มันดีอยู่ มันยังติดบดขยี้ให้อยู่ ชู ตูม ชั่ว เบิด นี่สี่ มา ช่วงที่ 2 มันสามช่วงพุ้นเด้ เดี๋ยว อันนี้ก็สิไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวค่อยสิรีไปเด้อ เดี๋ยวเฮาก็สิมาจัดทีมที่ 2 กันนี่ แทงท็อปมังสวิรัติ ถ้าเบิ่ง แต่ว่ามันสิบ่มีตัวกระดูกหักเท่านั้นล่ะ เอาคอเด็กลง เอาตัวใดลงบัดนี้ เอา แล้วก็วัคซีนลงมา บัดนี้เบิ่งรอบที่ 2 กัน รอบที่ 2 สังเกตเบิ่งเม็ดเจมเด้อ เม็ดเจมไอ้แทงท็อปมังสวิรัติ มันเพิ่มมาให้ ชูเข้าไป มา ทัดไล่อัลติ ตูมลงไป 1 ล้าน ชู ตูม วัคซีนใหญ่บัด เออ ใหญ่ละ ชู สับหน้าไป ชู เพิ่ม 2 เม็ดมานะ มา อันนี้ละ รอบนี้ละ G4 อัลติกัน G4 ได้อัลติมื้อใดละ ระวังไว้โลด ชู นั่น นี่ ระเบิด ตูม เอายังเนาะ ทัด ได้อัลติกัน ได้อัลติไป ชู ชู เบิ่งเม็ดเจม เอ้า มีไสล่ะ บ่เห็น เม็ดเจมบ่เห็น <laughs> เดี๋ยว เม็ดเจมอยู่ไสล่ะ ที่บ่ขยี้บ่ บ่ ไล่อัลติไป ชู ไอ้ <laughs> เม็ดเจม เบิ่งเม็ดเจม ขนาดเทิร์นแรกนะ ถ้าเบิ่งเทิร์น 2 เทิร์น 2 แฮ่งสิเต็ม ประมาณ 15 เม็ดพุ้นแหล้ว เต็มสตรีม 15 เม็ดเต็มสตรีม เทิร์น 2 นี่ โซนิกฝังสีเงาพุ้นแหล้ว ชู ตีแถวหลังไปก็ซื่อๆ แล้ว เม็ดเจมตั้งหลายเนาะ ไป ฟูบุกิระเบิดสนามพลังตูม เบาเด้ เพราะว่าบ่มีตัวกระดูกหัก บ่มีบดขยี้ ต้องมีตัวกระดูกหักแล้วก็บดขยี้ มันค่อยสิแฮง อันนี้มันเข้าบ่หลาย มันเพราะมันติดลงติดโล่พร้อม เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งโล เอ้ย เบิ่งเม็ดเจมอันนี้ <laughs> เม็ดเจมโซนิกกับทัด ว่ามันดีกว่าคอม้าพู้นแหล้วเนาะ คอม้ามันลดลงเรื่อยๆ เด้ อันนี้มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ คันบ่มีตัวใดตีมันตายเลย พู้นนะ เบิ่งแหน่ เม็ดเจม <laughs> โอ้ย ยอมเลย เม็ดเจมพู้นนะ เต็มแผงเนาะ อันนั้นก็บ่ได้เพิ่มหลายปานนี้เด้ ไอ้นี่ก็พี่ดำ ดำมันแฮง มันต้องพาดสอง พาดสองอาวุธสามดาว เออ อันนี้เก่งอีหลี ยอมเลย ดำพาดสองอาวุธสามดาว ชูเข้าไปพู้นนะ เบิ่งเม็ดเจมเอา <laughs> เม็ดเจมเต็มสตรีม เม็ดเจม มา โซนิกฝังสีเงา ชูเข้าไป ทัดไล่อันตีไป ตูม ชู คูโบกิระเบิดสนามพลัง นี่ G4 เอ้า พันได้ฮอดวะ เอา ทัด บ่มีลูกไฟใส่แล้ว <laughs> ตีธรรมดาละ G4 ก็ตีธรรมดา จิ้วจิ้ว ติดบทขยี้ ไล่อันติ ชูเข้าไป สวย <laughs> โอ้ย หากใส่หน้า เบิ่งเม็ดเจมเลยหั่น <laughs> เม็ดเจมอยู่คาศอกนะ มา อันนี้ เอาทีมลงมานี่ กระบองเหล็กติดกระดูกหัก ใส่คอปาคูซัน ตัวใดบทขยี้อีกบ่เหนียว หาตัวบทขยี้ ตัวใด กดเด่นบอล เอาคอหยังล่ะบัดนี้ เดี๋ยว คอจีนอต เอา คอจีนอต คอจีนอต แม่นบ่ล่ะ แม่นแล้วล่ะ ไป มาเลยบัดนี้ มา โซนิกฝังสีเงา มันได้อันติบ่ล่ะ <coughs> มันได้อันติบ่ล่ะ บีทคิงนะ ชูเข้าไป กระบองเหล็กตีกระดูกหัก บ่หัก <laughs> บ่ติดกระดูกหักเสยเนาะ กระบองเหล็ก มันตีติดกระดูกหักเด้ กระบองเหล็ก อันติมัน มาจิ้วจิ้ว เทิร์นสองพุ้นละมั้ง ค่อยสิติด ชูเข้าไป ล้านสี่ 300,000 บองเหล็ก ชูเข้าไป ชู ตีเข้าไป ชู กองเอาเยาะ บ่ได้ บ่มีประโยชน์ปานใดอิหยังกระบองเหล็ก <laughs> มา สองเทิร์นนี่ จิ้วเข้าไป เผาไหม้ เพิ่มเม็ดเจม มันสิบ่หลายเด้เม็ดเจม เพราะว่ามันบ่มีตัวบูสต์ ชู ตูมเข้าไป ชู ชู ตูม สับหน้า โชว์เข้าไปอีก ชู เห็นบ่ ต่างกันอยู่เด้ มีมังสวิรัติกับบ่มี เทิร์นสองนะ โอ้ย เต็มคาศอก อันนี้มีอยู่สามสี่เม็ด ชู ธาตุไร้อันติ จั่งซี้แหละ ตีตะขาบเนาะ มาเบิ่งดาเมจว่า G4 มันสิได้ส่ำใด นี่ ตูม กระโดด กระโดดทุบหัว กระโดดขึ้นฟ้าแล้วก็พุ่งลงมา ธาตุไร้อันติคือเก่า ตีธรรมดาก็เลย ชู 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 นี่ บ่ได้ติดบทขยี้แต่ว่า รอบนี้ละ ติดบทขยี้ละ รอบที่สาม ชูเข้าไป ชู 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 ตูม G4 ตีธรรมดา จิ้ว จิ้ว ยิงเลเซอร์ จิ้ว จิ้ว ธาตุไร้อันติอีกวะนี่ ตูม เบาเด้ เห็นบ่ ไอ้บ่มีหน้ากากปานเฮ็ดกระดูกหักเลย ต้องมีตัวเฮ็ดกระดูกหัก แล้วกะบทขยี้ มันสิแฮง ชู ตูม ชู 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 ตูม เข้าไป สับ ฝังสีเงา สับหน้า ตีธรรมดา บ่มีลูกไฟใส่แล้ว จบเกม ชิว คออันนี้มันก็ดีจั่งซี้ มันก็ข้อเสียจั่งซี้ละ มันบ่คือคอพวกปูบอมเนาะ ตูม มุดดิน เสยคาง เสยปลายคาง <laughs> จบสามรอบ จบสามรอบ มาดูดาเมจกัน ว่าข้อยเฮ็ดไปได้เท่าไหร่ นี่ 259 เอา รับก่อน รับ รับไปอีก รับเรื่อยๆ รับไปให้เบิด แล้วก็มันจบอยู่ที่ 298M 298 ล้าน ดาเมจสูงสุด ที่ต้องเฮ็ดอยู่ในตีตะขาบ ได้ก็ย้อน G4 นี่แหละ โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ ไปแล้วครับ